เรียนเรียนแบบผู้ชายภารกิจอยู่อันทหารของเพิ่น
สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็ได้มาส่งเครื่องแมกนัม
มันก็เรียนรอดออยู่
อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัดนะครับ
ผู้หญิงก็ได้
ให้ลูกค้า อยู่ที่ บ้านนากอกนากลางนะครับ
จบว่าทำงานทำงานรอสอบ
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ
เงินเดือนบ่หลายดอก
นี่ครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่อีแตนนะครับ
อ่ะแม่แม่ว่า
นี่ครับใส่อีแตนนี่ครับ
ทำงานไปก่อน งานหยังก็เฮ็ดไปก่อน
นี่ครับ
งานสอบไปสอบ สอบปฏิโหลดไทยเนาะบุญบารมี
เตรียมขันน็อตนะครับ
จ้ะ
มึง
ยกใส่อีแตนนะครับ
เขาเฮ็ดงานอยู่หันเขาอันนี้เด้ เขาก็มีสิทธิ์มีหยังมีโควตามีหยังของเขาเด้ มันทำงานอยู่ของอยู่ของเขาน่ะ เขาสิมีโควตาให้เขาเผลอน่ะไป
เครื่องยนต์ สิบห้าจุดห้า แรงนะครับ
กับป้าเพิ่นก็ยังไปอยู่นำอยู่พิษณุโลกก็ได้ ถ้าทำงานกรมชลประทาน
ครับผมมาดูกันต่อนะครับ นี่ เอาเครื่องวางใส่อีแตนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสียไปลงเอาตัวเองเลย
นะครับ เตรียมขันน็อตนะครับ
แม่นอยู่บ่
นี่ครับ
มันแม่นอยู่บ่เนี่ย
แม่นั่นน็อตมูเล่ครับ
เออแม่นแม่นแม่น มันบ่เล่
ครับมูเล่ใส่ตัวนี้ครับ
มันบ่เล่จากตัวที่ตัวบอก
สามตัว
สามตัว
ใส่อีแตนนะครับ
แม่แรงกับลูกขายอยู่บ่อยู่หั่น
มีขายจ้ะ จ้ะ
แม่แรงอยู่แล้ว
แม่แรงบ่มีจ้ะ แม่แรงไปซื้ออยู่ไอคอนนะ ไอคอน
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ